คุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลได้มีการจับกุมตัวนายอาฟู่ค่ะโดยเป็นมือขวาบอสใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลได้มีการจับกุมได้แล้วซึ่งนายอาฟู่นี้ปลอมรูปโปรไฟล์ตีสนิทเหยื่อหลอกลงทุนนะคะให้มาร่วมเทรดหุ้นคริปโตเคอเรนซีซึ่งเหยื่อนั้นสูญเงินไปมากถึง16ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ PCT 5 นำกำลังไปจับนายสุรชัยหรืออาฟู่อายุ 27 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับล่ามภาษาไทยจีนซึ่งเป็นคนสนิทของบอสใหญ่มังกรจีนค่ะที่อยู่หน้าห้องพักในตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังจากพบว่าทั้งสองคนเป็นตัวการสำคัญแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาตินั่นเองซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ให้การภาคเศษตั้งแต่ปี 2564 นะคะโดยตนเองพร้อมกับนายสุจริตน้องชายสมัครงานผ่าน Facebook เนี่ยไปเป็นล่ามแปลภาษาไทยจีนที่ศรีหนุวิลประเทศกัมพูชาแล้วก็มีค่าตอบแทน 30,000 ถึง 40,000 บาทด้วย เมื่อไปถึงกัมพูชาก็ถูกพาไปทำงานที่เกาะกงทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษาจีนจากหัวหน้าชาวจีนที่พนักงานเรียกว่าอยู่เกอร์เป็นภาษาไทยลักษณะเป็นงานแบบ call center นะคะแล้วก็ไปหลอกลวงลงทุนซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลคริปโตเคอเรนซีที่นายอยู่เกอร์สร้างแอปพลิเคชันปลอมขึ้นมาหลังทำงานได้ 6 เดือนก็หลบหนีกลับประเทศไทยเปิดกิจการส่วนตัวที่บ้านที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายก่อนมาถูกจับกุมได้ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ตำรวจก็มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาแล้วก็มีการแจ้งนะคะไปดำเนินคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันเป็นอั้งยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจรร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและร่วมกันฟอกเงินค่ะ ทีนี้แผนการเนี่ยนะคะคุณผู้ชมของแก๊งสแกมเมอร์กลุ่มนี้เขาจะปฏิบัติการโดยใช้โปรแกรมสร้างแพลตฟอร์มโดยมีแพลตฟอร์มปลอมด้วยหลอกให้ลงทุนซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยนายอยู่เกอร์คนนี้เนี่ยก็จะให้นายสุรชัยนายสุจริตเป็นล่ามถอดคำพูดวิธีการสอนพนักงานที่มาทำงานสร้างโปรไฟล์หนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีทางแอปพลิเคชันมีทั้ง Twitter Instagram แล้วก็ Facebook มีโปรแกรม Mario ที่สร้างเอาไว้สุ่มพูดคุยและทักทายตีสนิท Follow เหยื่อด้วยเมื่อรับเป็นเพื่อนแล้วก็จะมีข้อความที่ตั้งไว้ตอบกลับอัตโนมัติมีคำทักทายทุกวันหากเหยื่อพูดคุยจนคุ้นเคยก็จะสอบถามเรื่องต่างๆจนวิเคราะห์ได้ว่าเหยื่อเนี่ยมีกำลังทรัพย์นะในการร่วมลงทุนนะคะแล้วก็จะเข้าสู่โหมดชักชวนร่วมลงทุนสอนวิธีการซื้อขายเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีแล้วก็หลอกให้เหยื่อลงทุนเพิ่มเติมสุดท้ายเหยื่อก็จะโดนหลอกเงินเป็นจำนวนมากค่ะ
เรื่องแรกก็ เราพอทราบไหมว่าบอสชาวจีนเนาะเขามีวิธีบริหารจัดการ พนักงานคนไทยยังไงอย่างเช่นแบบว่า ใน
คน
อย่างเช่นแบบ ในการที่ พวกพนักงานคนไทยเนี่ยเขารู้ไหมว่าเขาจะต้องหลอกลวงคนอื่น
ตอนไปไม่รู้ครับแต่พอไปถึงแล้วอ่ะเขาบังคับให้ทำตามที่เขาสั่ง
อืม
ก็คือถ้าเขาสั่งมาแล้วเราไม่ทำก็คือจะโดนตีจะโดนขังแล้วก็ไม่กินข้าวครับ
อืม เขามีวิธีสื่อสารก็คือผ่านเรานะผ่านล่ามใช่ไหม
ใช่ครับเพราะตอนแรกที่ผมไปก็สมัครเป็นล่ามก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานอันนี้
อ๋อ
พอเวลาไปถึงเขาก็ให้ผมแปลในเอกสารก็คือส่วนของเอกสารด้านฝั่งที่เขาทำครับ
อ๋อ โอเคครับแล้ว ทราบไหมว่าไอ้แพลตฟอร์ม เกี่ยวกับคริปโตครับที่เขาใช้ในการหลอกลวงเนี่ย เป็นเว็บอะไรเป็นแอปอะไรพอจำได้ไหม
อันนี้ที่เขาเห็นเขาทำอะคือเขาจะทุก3 เดือนเขาจะเปลี่ยนหนึ่งครั้งครับเรื่องเว็บอันนี้ผมไม่รู้ว่าเว็บอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าเว็บอะไรบ้างแต่ทราบว่าเปลี่ยน
ใช่ถ้า
3 เดือนครั้ง
ใช่ลิงก์ที่เขาใช้คือ3 เดือนครั้งเขาจะเปลี่ยน
อืม แล้วในเรื่องของค่าตอบแทนนอกจาก ที่เราให้การไว้แล้วว่าอย่างเราได้เงินสด จากคนจีนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ส่วนพนักงานคนไทยท่านอื่นๆก็
เขาได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาครับ
เหมือนกันไหม เป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่พนักงานเขาจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือสมมติเงินเดือนเขา35,000นี่แต่ว่าเขาทำเขาหลอกลูกค้าเข้ามาสมัครมาลงทุนปุ๊บเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์จากลูกค้าของเขา
อืม อ๋อก็
ใช่
มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับยอดที่
เขาทำ
ทำได้ใช่ไหม
ใช่ที่เขาทำได้
ก็เหมือนเป็นโบนัสไป
ใช่ครับ
อืมแต่แล้วในกรณีกลับกันถ้าไม่ได้ตามยอดหรือไม่สามารถ เอ่อ
ก็อันนี้ก็จะโดนลงโทษเหมือนกันครับ
มีโทษเลยเหรอ
ใช่ครับมีตีมีปรับตังค์อะไรของเขาไป
มีทำร้ายร่างกายมีปรับเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
ปรับเงินจากฐานเงินเดือนที่ตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมผมถ้าผมอยากจะให้อาฟู่ช่วยเตือนภัยหน่อยว่า อย่างกรณีการสมัครงานอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าเวลาสมัครงานคือเราไม่รู้ว่าหน้างานมันเป็นยังไงและคนที่เราไปอ่ะเขาแนะนำมาเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ก็คือเวลาเราจะไปสมัครงานต่างประเทศหรือว่าที่อื่นอ่ะให้ ทำความเข้าใจกับงานก่อนแล้วก็ให้สื่อสารที่เราต้องการไปอ่ะให้เข้าใจก่อนว่าที่เราทำที่เราจะไปทำกับที่เราคุยกันอยู่มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
โอ้ครับผม
เพราะไม่งั้นเวลาเราไปถึงที่ต่างประเทศหรือไปถึงที่ของเขาเขาก็สามารถที่จะไม่ให้เรากลับหรือว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราทำตามที่เขาสั่ง ที่เขาต้องการ ครับถ้าเราไม่ทำก็เราก็อาจจะโดนตามที่เขาพูดจริงๆมีการตีมีการช็อตไฟช็อตแล้วก็มีขังมีไม่ให้กินข้าวทุกอย่างก็มี
โอ้
ใช่ครับบางคนอาจจะต้องแบบ ไป เอาอวัยวะออกมาแล้วก็เอาไปขายต่ออะไรแบบนี้
มีใช่ไหมครับ
ใช่มีทุกอย่างเลยครับ อันนี้ตามที่ผมเห็นจริงๆใช่ครับ
ตามที่เห็นมาเลยใช่ไหม อ๋อ แล้วนอกจากจะฝากไปถึง คนที่จะสมัครงานแล้วมีอะไรจะฝากถึงคนที่ ยังทำงานที่ฝั่งโน้นอยู่ไหม
ก็คือถ้ามีโอกาสก็รีบออกมาแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่รู้จริงๆจะทำยังไงก็ทางเราถ้าจะช่วยได้ก็อยากจะช่วยเหมือนกัน อยากมีอะไรที่อยากจะ
อืม
ที่ช่วยเหลือได้ก็อยากจะแนะนำก็ บอกให้แนะนำได้เหมือนกัน
อ๋อก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพวกเขา กลับมาทำงานสุจริตที่บ้านดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะผมก็ตั้งแต่แรกที่ผมตั้งไว้ก็คืออยากให้เขาแบบมาฝั่งนี้มาประสานงานที่ไทยแล้วก็ให้ไปช่วยเหลือคนที่ยังอยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่ยังอยู่ทางนู้นที่โดนขังไว้อยู่ครับ